สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาไกลพอสมควรนะครับมาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองตำบลแกใหญ่นะครับตรงเนี้ยที่ดินแปลงเนี้ยที่ผมจะพาทุกท่านมาชมนะครับอยู่ตรงตำบลแกใหญ่นะครับใกล้กับสามแยกแกใหญ่แกใหญ่นะครับไม่ใช่ผมใหญ่แกใหญ่นะครับวันนี้จะมาอยู่กับเจ้าของที่ดินครับพี่ประเมศนะครับวันนี้ผมธนเดชเนี่ยจะมาคุยกับพี่ประเมศคือเป็นเจ้าของที่ดินเนื้อที่
ครับผม 10 ไร่1 งาน59 ตารางวา
59 ตารางวาที่ดินเนี่ยหน้ากว้างเนี่ยติดถนนเลยนะครับแล้วว่าถนนเส้นนี้เป็นสายขาเข้าใช่ไหมครับพี่
ครับ สายขาเข้าครับ
ขาเข้าไป
อันนี้เชื่อมต่อระหว่างสุรินทร์ไปร้อยเอ็ด
101อ๋อทางนี้ขึ้นไป101แต่นี่คือ
ขึ้นไปร้อยเอ็ด
ของเรานี่อยู่ขาเข้าจาก101
ไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์อ๋อครับผมครับครับเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้คุณพี่เนี่ยแนะนำว่าที่เนี่ยมันมีอะไรที่ทำธุรกิจได้กับที่ดินแปลงนี้บ้าง
ครับ ครับ ครับผม
อย่างที่พี่เห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ
มีโชว์รูมรถฮะ
มีโชว์รูมรถตั้งแต่
มีโตโยต้าฮอนด้าอีซูซุมิตซูบิชิซูซูกิครับ
อ๋อครับ ทำโรงแรมก็ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็มี
โรงแรมก็ได้ครับ
โรงแรมด้วย
ครับหน้ากว้างอยู่ประมาณ100
นะครับ
เมตรครับ
เดี๋ยวผมให้พี่พาเดินดูดีกว่าชี้ตำแหน่งที่ดินดีกว่าก็เนื้อที่ที่เดินลงไปที่ดินก็ได้ครับพี่มันต่ำจากถนนมากไหมครับพี่ตรงนี้
ได้ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักเมตรกว่า
เมตรกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ดินแถวนี้คงไม่แพงถ้าถมนะ
ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ใช่ แต่เป็นที่เดิมเลยใช่ไหมครับพี่ที่เดิมเลย
ใช่ครับใช่ครับก็ให้เขาเช่าทำงาน100
หน้ากว้างอยู่ 100 เมตรลึกก็ประมาณ
เมตร ครับ 170
170อ๋อนี่ขอบกำแพงนี่เขามีกำแพงเก่า
ครับ ขอบกำแพงฮะมีแนวกำแพงเก่า
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเดินดูมุมนู้นกันก็ได้ครับพี่ครับพี่เชิญนำผมไปเลยครับ
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
ที่ดินก็อันนี้เป็นพี่ที่ดั้งเดิมของพี่มาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม เพราะพี่เป็นคนสุรินทร์โดยดั้งเดิมมาอยู่แล้วใช่ไหมครับไอ้ฝั่งนู้นเป็นที่ผมเห็นเป็นอะไรเนี่ยไซโลเหรอ
ครับผม ตรงนี้เป็นไซโลฮะตรงนี้จะเป็นโรงสี
อ๋อ
แล้วนี่บ้านพักเขา
เนี่ยนี่ อย่างที่ผมเห็นนะพี่ฝั่งนู้นนะ
ครับ
เห็นไหมอีซูซุ
ครับ
ซูซูกิ
ครับ
นะฮะ
ฮอนด้า
ฮอนด้า
โตโยต้า
อันนี้ นี่ถ้าแบบว่าผมว่าขาดอะไรรู้ไหมรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอ๋อครับครับ
MG อะไรเงี้ยนะน่ามาทำผมว่านะตรงเนี้ย
ครับครับ
ครับผมถึงสุดป้ายนี่เลยป่ะครับพี่
ถึงสุดป้ายนี่ครับ
สุดป้ายอันนี้ป้ายนี่เขามาติดของเราหรือเปล่าหรือว่า
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ
พื้นที่มันขยับไป
อ่า
ติดรั้วด้านหลังนี่
ครับ ครับ
ที่เขากินเข้ามาในพื้นที่เรา
อ๋อครับ
เป็นเพื่อนเพื่อนกันเขามาขอโฆษณา
อ๋อเพื่อนๆกันก็ไม่ว่ากันใช่ไหม
อ๋อไม่ว่ากัน
แต่ของพี่ไม่ติดป้ายขายคือเราลงขายอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะนะฮะ อ๋อสุดตรงนี้เลย
สุดตรงนี้ฮะรั้วอยู่ตรงนี้
โอ้100 กว่าเมตร หน้ากว้างอยู่นะ
100 เมตรครับ
โอ้100 เมตร
นี่เสารั้วอยู่นี่
นะฮะ
อยู่ข้างหลังป้ายนะ
ครับก็ลองดูจากทางนี้ไปนะ
อยู่ในแนวเนี้ยฮะ ครับใช่
ครับสุดนี่เลย
สุดนี้เลยฮะ
นะครับ แล้วก็ดูจากทางนี้ไปโหก็โอเคอยู่นะ
กว้างฮะกว้าง
ใช่กว้างมากกว้างมากเหมาะทำโชว์รูมแล้วข้างในลึกเข้าไปอีกปั๊มน้ำมันก็ได้
ลึกเข้าไปอีก ปั๊มก็ได้
นะฮะ
โรงแรมก็ได้ครับ
โรงแรมก็ได้ใช่ไหมครับพี่
ครับใช่ครับ
แล้วผมถามพี่นิดนึงเอางี้เลยดีกว่าผมอยากดูรู้ว่าสนนราคาที่พี่ตั้งไว้เนี่ย
อ๋อ
ที่ดินเนี่ยตรงเนี้ยมัน10 ไร่
ครับ
ตีสัก10 ไร่เศษ10 ไร่1 งาน
ครับ
พี่คิดว่าพี่จะขายราคาเท่าไหร่ครับไร่ละเท่าไหร่ดี
อ๋อ ไร่ก็ไร่ละ8.5 ล้านครับ
อ้าวไร่ละ8.5 ล้านเลยแล้วค่าใช้จ่ายการโอนล่ะครับพี่
ครับ ค่าใช้จ่ายการโอนก็
รวมเลยหรือ
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง <laughs> โอเคได้ครับ
ครับผม
นะฮะราคา8.5 ล้านกับที่ดินติดถนนอย่างนี้นะครับ8.5
ครับ
ล้านนะครับ
ครับ
ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังที่หลังนะครับเดี๋ยวคราวนี้ก็จะพาเดินดูใช้โดรนบินให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
ครับผม
นะมันจะเห็นเนื้อที่โดยรวมทั้งหมดนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็อยู่กับพี่
ประเมศ
ประเมศนะครับก็พอสมควรแล้วเดี๋ยวจะไม่รบกวนพี่เขาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้นะครับผมก็สรุปให้ทุกท่านฟังอีกทีนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองนะครับตำบลแกใหญ่นะครับใกล้สามแยกแกใหญ่แค่ประมาณ20 เมตรตอนนี้ผมอยู่กับพี่ประเมศคือเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ประเมศมากนะครับที่กรุณานะครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับนะครับผมสรุปให้ฟังเลยนะครับที่ดินแปลงนี้10 ไร่1 งาน59 ตารางวาสนนราคาตั้งไว้ที่ 8.5 ล้านบาทต่อไร่ท่านใดสนใจติดต่อมาผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้กับ ID Line ไว้ท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะครับหายากนะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะทำโชว์รูมเหมาะทำโรงแรมเหมาะทำปั้มน้ำมันท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับผมบอลธนเดชจากคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพร้อมกับพี่ประเมศนะครับ
ครับผมครับผม
ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ